ขับมาอีกรอบหนึ่ง นี่คือโทรศัพท์ที่เราจะมา
My hand with it.
เปลี่ยน ติดฟิล์มแล้วก็ใส่หน้ากากโทรศัพท์ค่ะ
Scared now.
มีตลาดนัดค่ะก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวตลาดนัดกันนะคะ นี่เลยมารีนา Shellcove Shellcove มารีนาตรงนี้ก็จะเป็น The Tavern เป็นร้านอาหารนะเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนวันนี้ เราจะไปห้าง Stockland เนาะก็คือ คุณสามีจอง เขาเรียกว่าอะไรนะออเดอร์ของเอาไว้ <laughs> ก็คือมาแล้วอยู่ที่ Stockland เนาะ เราก็จะไปรับกัน แล้วส่วนของที่เราจะไปรับนั่นก็คือว่า มันเป็นของที่มันต้องมีเนาะก็คือมันจำเป็นค่ะ เราไม่ได้เปลี่ยนมา 4-5 ปีแล้วค่ะทุกคนค่ะก็คือของที่จะเราไปรับที่คุณสามีซื้อให้เราก็คือ โทรศัพท์นั่นเองค่ะ ส่วนโทรศัพท์ที่เราสั่งนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมกันเนาะว่าโทรศัพท์ที่เราสั่งเป็นของ อะไรเนาะก็เราไม่ได้เปลี่ยนมานานมากแล้วค่ะทุกคนประมาณ 4-5 ปีเนาะตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเปลี่ยนมาก่อนโควิดแล้วเนาะเราก็คิดว่าเอามันยังใช้ได้เราก็ใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนี้แล้วพอ บางครั้งเราถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปภาพเรารู้สึกว่า ภาพมันจะเบลอๆเนาะก็คือใช้นานแล้วมันก็จะเก่าหรือเปล่าเราก็เลยอยากได้เครื่องใหม่ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องใหม่ค่ะก็คือวันนี้นี่แหละที่เราจะพาทุกคนไปรับด้วยกันเนาะไปค่ะแต่ก่อนที่จะไป เอาไอ ไปรับโทรศัพท์ที่สั่งไว้เนาะก็ให้ทุกคนมาดูดอกไม้ค่ะเราซื้อมาปลูกได้พร้อมๆกันกับพวกผัก สวนครัวของเราอะเนาะนี่มันสวยมากทุกคนเห็นไหมดอกสีม่วงสวย ส่วนนี้เป็นดอกสีเหลืองค่ะ ฝั่งด้านนู้นเป็นดอกสีขาว สวยมากส่วนนี้ค่ะทุกคนค่ะมะเขือเทศเราเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะผัก ทุกสิ่งทุกอย่างคืองามมากเห็นไหมตกมากมะเขือเราปลูก ต้นมะเขือเนี่ยเราเอามะเขือเทศเราเอามาปลูกได้แค่ อาทิตย์2อาทิตย์เองนะโตขึ้นเร็วมากตอนที่เรามาปลูกแค่นี้ต้นแค่นี้ตอนนี้มันโตขึ้นมากเนี่ย แค่2อาทิตย์เองที่มันโตก็เพราะว่ามันได้น้ำดีอะฝนตกบ่อยมากเราซื้อมา2ต้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาอัปเดตพวกผักสวนครัวที่เราปลูกอีกทีเนาะไปค่ะออกเดินทาง 1 ชั่วโมงต่อมากลับมาบ้านกันแล้ว แล้วเราก็ได้แล้วของที่คุณสามีสั่งให้เนาะเป็นโทรศัพท์ iPhone 16 ค่ะ <laughs> เราไม่ได้ซื้อ คุณสามีหัวเราะ วันที่เล่าอยู่บอก เราไม่ได้ซื้อโทรศัพท์มา 4-5 ปีแล้วเนาะเครื่องเก่าของเรามันเป็น iPhone ไม่แน่ใจว่า 11 หรือ 12 เนาะนี่เครื่องนี้ก็คือ iPhone 16 Plus รุ่นที่ว่าใหญ่ที่สุดอะเนาะก็คือมาเปิดดูกันค่ะ มาค่ะมาแกะกันเลย นี่ก็คือถุงที่ได้มาจากที่เราสั่งเนาะเปิดมาเขาก็จะมีไอ้ receipt ที่เราสั่งของ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องโทรศัพท์ค่ะ มานี่ นี่ค่ะ iPhone 16 ได้มาแล้ว ว้าว สวยจังเลย สีที่เราซื้อเป็นสีไทเทเนียมค่ะ นี่ค่ะหน้าตาสีออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ สวยนะ เราชอบสีนี้ เช้าวันใหม่ของอีวันค่ะ วันนี้เราก็กลับมาที่ห้างซ็อกแลนด์กันอีกแล้วเนาะก็คือเมื่อวานที่เรามารับโทรศัพท์
Hang
แล้วเราลืมซื้ อ
That's not part of it, is it, Sir?
ลืมติด ฟิล์ม
I know.
กันรอยแล้วก็ลืมซื้อหน้ากากโทรศัพท์น้องก็คือต้องกลับมาอีกรอบหนึ่ง นี่คือโทรศัพท์ที่ เราจะมา
I touched my hand with it.
เปลี่ยน มาติดฟิล์มแล้วก็ใส่หน้ากากโทรศัพท์ค่ะ
I'm scared now.
นี่ค่ะคือร้านขายเคสโทรศัพท์ที่นี่เนาะ แล้วก็มาต่อกันตรงนี้เลยค่ะ พวกอาหารซีฟู้ดเราจะคุณสามีอยากซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันตอนบ่ายๆเนาะ มาค่ะ กลับมาถึงบ้านกันแล้วเนาะก็ให้ดูโทรศัพท์ อีกรอบหนึ่งก็คือนี่คือเป็น iPhone 16 Plus คือ รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็รุ่นที่ใหญ่ที่สุด เราเป็นคนชอบโทรศัพท์ที่แบบว่าใหญ่ๆเห็นชัดดีอะเนาะ เราไปติดฟิล์มกันรอยแล้วก็ ไปใส่ไอ้นี่สำหรับใส่พวก card พวกอะไรพวกนี้เนาะก็คือเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้วก็ไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกับโทรศัพท์ที่เราซื้อคุณสามีซื้อให้เราค่ะ เปิดมาเราลองถ่ายรูปแล้ววิดีโอแล้ว ก็คือภาพชัดมาก สวยมากถ่ายวิดีโอคราวนี้ก็คงจะได้รูปภาพวิดีโอถ่ายออกมาที่ดีๆเนาะนี่ก็คือ iPhone ที่เราได้มาสำหรับปี 2024 ค่ะ เราไม่ได้ซื้อมา 4-5 ปีแล้วอย่างที่ว่าเนาะก็คือปีนี้ก็อยากได้ของใหม่มั่งนี่ก็คือของที่คุณสามีซื้อให้ค่ะ อ๋อเราลืม วันนี้เราซื้อกุ้งมาด้วยเนาะที่ร้านขายพวกซีฟู้ดนะเนาะเราซื้อกุ้งมา2 โลแล้วก็ ถั่วงอกผักสลัดเราจะเอามาทำมาเขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร bok choy หรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะกินกันตอนเย็นแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันอีกทีตอนเย็นค่ะ มาค่ะ มาทานอาหารเย็นกันวันนี้ ไม่ใช่อาหารเย็นหรอกอาหารเย็นคือคุณสามีจะย่างสเต็กเนาะแต่นี่คือเราทำกินกันเฉยๆปกติวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะทำอะไรกินกันเล่นๆก่อนดินเนอร์อยู่แล้วเนาะ คุณสามีจะลงน้ำจิ้มค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ Marina Market ซึ่งอยู่ที่Shellcove New South Wales เนาะก็คือวันนี้เขามีตลาดนัดค่ะ เราก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวตลาดนัดกันค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณข้างหน้าเรานี่เอง วันนี้มากับเด็กหญิงเซเลน่าค่ะ ตลาดนัดก็อยู่ตรงนี้เลยข้างหน้านี่เลย คนเยอะมากเลยวันนี้ I think we gonna walk off first before they come. ก่อนไปตลาดเราก็จะพาทุกคนมาดูวิวที่มารีนากันก่อนเนาะซึ่งอยู่ข้างหน้าเรานี่เองค่ะ นี่เลยมารีนา Shellcove Shellcove มารีนาตรงนี้ก็จะเป็น The Tavern ตรงเป็นร้านอาหารนะเนาะ Waterfront Tavern ตรงนี้ วันนี้เป็นคนเยอะค่ะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เรือคันนี้ใหญ่มาก บรรยากาศวันนี้ก็ดีค่ะ แต่ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แต่ก็ดีเนาะมันไม่ร้อน ตลาดก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้เลย ตรงข้ามกับมารีนาเลยเนาะ ไปค่ะเราจะพาลงไปนั่งข้างล่างใต้ร้านอาหารตรงนี้เนาะ เรามานั่งอยู่ใต้สะพานค่ะ ใต้ร้านอาหาร The Tavern เนาะเพราะว่า เรานัดกันกับเพื่อนเด็กหญิงเซนาค่ะมาที่นี่คือเพื่อนเขาบอกว่าเขาจะมาช้ากว่าเวลานัดกัน 20 นาทีเนาะเราก็เลยมานั่งรออยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเด็กหญิงเซนาเขาไม่อยากเดินเขาอยากเดินพร้อมกันกับเพื่อนเขาเนาะ Sena love thing like this. Yeah, she doesn't see you are fine.
หลังจากเดินตลาดเสร็จ แล้วก็ไปร่วมแจมร้องเพลงเด็กๆกันเนาะไปร่วมแจมร้องเพลงกับนักร้องเขาแล้วก็มาต่อกันตรงนี้ค่ะ มาเล่นน้ำที่มารีนากันแป๊บหนึ่ง Yummy?
Yummy.
Come on, we going. หลังจากเดินตลาดเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ เพื่อนเซน่ากับแม่เขากลับไปแล้วเนาะพวกเราก็กำลังจะเดินกลับค่ะ ระหว่างเดินกลับก็พาทุกคนเดินดูคนบริเวณรอบข้างนี้เนาะก็คือ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้พอตกเย็นเราก็แวบกันมาที่นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ยูนันดารา pool เนาะเป็นสระว่ายน้ำที่เขาเอาไว้สอน คนต้องการมาเรียนว่ายน้ำเนาะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเรียนว่ายน้ำนะก็คือว่า ทุกๆ ครั้งที่โรงเรียนปิดเทอมที่ยูนันดารา pool ที่นี่เขาจะจัด pool party ให้เด็กๆ ถ้าใครต้องการมาเล่นก็คือเสียค่าเข้า 10 ดอลลาร์แต่เขาไม่ได้มีทุกวันนะคะ ก็คือว่าเขาจะมีเฉพาะช่วงปิดเทอมแล้วเขาก็ จะบอกเราว่าเขามีวันไหนอะไรประมาณนี้แล้วถ้าใครต้องการมาเล่นก็คือเสียเงินค่าเข้าออนไลน์ แล้วก็สามารถมาเล่นที่นี่ได้เลย